สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Moonshot น่าเกมใหม่อ่ะเพิ่งเคยเห็นวันนี้ผมมีอยู่10,000นะครับผมจะเล่นรัก นั่นแหละ all in ไปเลยครับ9,600ไป มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปครับ Let's go ชุด ครับ อุ้ยมาสวยมาสวยมาสวย โอ้โหองุ่นอุ้ย เท่าไหร่วันนี้1,100อุ้ยบวกอีกครับบวกอีกครับเพิ่ม spin ครับอีก5 spin ครับไปครับ โอ้ยส่งมาดีนะเนี่ยโอเคสวยอย่างนี้สวยเลยอย่างนี้สวยเลยเท่าไหร่เดี๋ยว8 2,800 8,000อะไรอ่ะเฮ้ยอุ้ยสวยสวยอย่างนี้สวยรักเลยเกมนี้ลูกรักมาดิมาดิโอ้โห ไม่รักละไม่รักละ โอเคโอเคสวยได้อยู่ได้อยู่ นิดเดียวนิดเดียวก็ยังดี ฟึบฟึบอุ้ยตัวใหญ่มา โอเค very good ไปครับ 6,200 โอ้ยขึ้นมานิดนึง เอ้ยหลังๆมันหายว่ะมันหายไปว่ะหลังๆอ่ะอุ้ยไม่หายไม่ค่อยหายเท่าไหร่ไปครับ อีกตัวเดียวอีก2-3ตัวประมาณนี้ โอเคอุ้ยกระติ้วเดียว โอเคบวกอีก3หมุยนึกว่ากระติ้วเดียวแล้วไปครับ เดี๋ยวอีก4รอบโอ้โห ไป มาไหมเหอะมาไหมเหอะมาไหมเหอะ เอ้ยท่าทีแม่งหายว่ะท่าทีแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกอุ้ยมาอย่างนี้ ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหมโอ้โหขึ้นไม่หมดว่ะ2,800อีกแล้ว มันขึ้นไม่หมดว่ะ โอ้โหหมดหวังเลยทีนี้ขึ้นมา10,000ได้อยู่ โอ้ขึ้นทุนว่ะได้กำไรนิดเดียว เกือบแล้วเกือบหมดหวังอ่ะเกือบหมดหวัง หมดหวังอ่ะก็หมดหวังเมื่อกี้อีกนิดเดียวเองมันจะขึ้นไปแล้วอ่ะมันไม่เคยขึ้นไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ ไป รอบนี้แม่ง ไม่น่ามาไม่น่าได้ว่ะรอบนี้ ดูจากทรงละ3รอบเมื่อกี้มันดวงดีเฉยได้ scatter บวก 5 spin โอ้โห เก็บไปก็ไม่ได้อุ้ยสวยนี่ไง scatter มาบุ๋ย5 spin นี่ไงพูดปุ๊บปั๊บปั๊บเลย แต่มันมารอบหลังๆแล้วว่ะแม่งเอ้ยไปครับหุย9รอบได้อยู่ ไป รอบไอ้เกมนี้มันเข้า scatter ง่ายอยู่นะที่ดูไปอ่ะที่ดูมาดูไปดูมา แต่ นั่นแหละดวงตามดวงเลยเอาจริง อีก5รอบโอเค ขึ้นเลยป่ะโอ้โหนิดเดียว ฟึบฟึบโอเค ได้อยู่ฟึบอุ้ยนิดเดียว โอ้ยได้แล้วได้แล้วสวยครับไป อีก3 spin บวก3 6ครับไป โอ้โห ขอขึ้นเถอะขอขึ้นเถอะอย่างนี้ขึ้นไหมอย่างนี้ขึ้นโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว3,200นิดเดียว มาเถอะมาเถอะ มาดิหูย นิดเดียวอีกแล้ว6 4อีก2รอบโอ้ยมาเถอะ โอ้ยมันขึ้นนิดเดียวเอง โอ้ยรอบท้ายแม่งหมดหวังอีกแล้วปะเนี่ย หมดหวังอีกแล้วหมดหวังอีกแล้วมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นให้กำไรอยู่นิดเดียวมันก็เถิบมานิดเดียวนิดเดียวอยู่แล้ว เฮ้ยนั่นมันไส้เลยเว้ยเกมอะไรวะเนี่ย ฮ่า ไอ ออินมาเลย มึงสนใจอะไรละ โอ้ยมันจะขึ้นอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันไม่ขึ้นให้คูณ3เนี่ย โอ้ยเข้าอย่างเงี้ยค่อยชื่นใจหน่อยมั้งนะ ได้อยู่ไป บวก5ไปครับ อุ้ย12ต้องมาแล้วล่ะ12ต้องมาดีๆแล้วล่ะเอาจริง อุ้ยมันไม่มาเลยว่ะ เฮ้ยเงียบ โอเคสวยอุ้ยได้อีก5 spin ได้อีก5 spin อุ้ยมาดีนะรอบนี้มาดีนะรอบนี้ ไปครับโอ้ยแต่มันก็13อ่ะมันนิดเดียวอ่ะ โอ้5หมุนไหลฟรีมันโอ้โหไม่ฟรีไม่ฟรีเท่าไหร่ไม่ฟรีเท่าไหร่ได้อยู่ ขาดอีกไม่กี่ตัวเองมาเถอะมาเถอะว่ะทุกคน ไอ้มูดช็อตมูดช็อตมาหน่อยไอ้หมึกช็อตเดี๋ยวไอ้หมึกช็อตเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยได้อีก5 spin อุ้ยกี่รอบไปเนี่ยเฮ้ย มาดิไป โอ้โห12โหเมื่อกี้เอ้ยสวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยขึ้นมาโอเค อีก10รอบสุดท้าย13ไปครับ มามีแววว่าจะได้นิดหน่อยมีแววว่าจะขึ้นหรือเปล่า โอเคมีแววจะมาหรือเปล่า ปรับ 3,000 โอเคได้อยู่ มีแววแล้วมีแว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 วโอเคนิดเดียว โอ้ยจะได้เห็นขึ้นไปแล้วเว้ยมาดิ มา จะขึ้นหรือเปล่าขึ้นหรือเปล่าขึ้นเถอะขึ้นเถอะขึ้นเถอะฟึบ โอ้ยดูปลายปลายปิ่มปริมอีกแล้วโอ้ยเอ้ยได้5 spin อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย กี่ spin แล้วเนี่ยเอ้ยเก็บอะไรวะเนี่ยมาดิ หูยแม่งเข้าง่ายจัด กำไรแล้ววันนี้กำไรแล้วนิดหน่อยกำไรนิดหน่อยมา หุยมันอยู่ปริมปริมอีกแล้วปริมปริมโอ้โหสวยโอเคเต็มสักทีเต็มสักที โอเคไปครับ ยังไงอุ้ย มันเต็มแล้วยังไงต่อยังไงต่อนี่มันเต็มแล้วยังไงต่อนี่20,000 22,000อะไรวะเนี่ยมันเต็มแล้วยังไงต่อเป็นอย่างนี้นี่เอง38,000ไปแล้วหุยเสียงหายเลย มาดิ โอ้โหมันเต็ม แล้วมันก็ไม่มาอีกเลยโอ้โหแต่เอเต็มแผงไม่ดีสี่ไอ้54,000โหดินพันอีก5 ปีอีกแล้วอะไรวะเนี่ย มาดิอุ้ยอะไรวะเนี่ยไม่หมดเป็นสิ้นไม่จบเป็นสิ้นมา ฟึบฟึบโอ้โหแต่มันก็ไม่มาให้เลยว่ะมันเข้าแล้วมันก็ไม่มาให้เลยอะ โอเคอีก3หมุนครับไป ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแล้ววันนี้ได้บวกมาสี่อีก40,000อีกแล้วไปครับ โอ้โห ขอสวยๆรอบสุดท้ายอย่างนี้ขอสวยๆมันมาให้จริงๆว่ะ32,000 76,000ไปแล้วอะไรวะเนี่ยโอเค โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละโอ้โหบวก80,000มันเนี่ยยังไม่ถึง โอเค วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหมูช็อตหรือหมึกช็อตที่ผมเรียกครับเพลย์เกมใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนงั้นนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ไปครับ see you again นะครับบ๊ายบายกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่ครับนะ บาย